สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในข่าวที่กำลังเป็นไฟลุก ข่าวที่กำลังถูกพูดถึงกันสนั่นโซเชียล โครงการกระปุกบุญวัดพระบาทน้ำพุที่หลายคนรู้จักกันดี เพราะเป็นสัญลักษณ์ของการช่วยเหลือผู้ป่วย HIV และผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก แต่ล่าสุดกลับกลายเป็นประเด็นฉาว เมื่อมีคนขับแท็กซี่ออกมาแฉกลางสื่อว่า เงินที่ประชาชนหย่อนใส่กระปุกบุญ อาจไม่ได้ไปถึงวัดเต็มจำนวน คุณผู้ชมครับ ใครที่นั่งแท็กซี่บ่อยๆ คงเคยเห็นกระปุกบุญวางอยู่ตรงคอนโซลรถเล็กๆ เขียนข้อความว่าช่วยวัดพระบาทน้ำพุ หลายคนก็หยิบเศษเหรียญเศษธนบัตรหย่อนลงไปด้วยความศรัทธา คิดว่าช่วยพระ ช่วยคนป่วย ช่วยวัด แต่คำถามคือ เงินเหล่านี้เดินทางไปถึงที่หมายจริงหรือเปล่า หรือมันถูกใครบางคนหักหัวคิวเอาไปก่อน แท็กซี่รายหนึ่ง กล้าลุกขึ้นมาเล่า กล้าออกมาเปิดเผย ว่าโครงการนี้มันมีพิรุธที่คนทั่วไปไม่เคยรู้ แท็กซี่คนนั้นเล่าว่า เขาได้รับกระปุกบุญมาตั้งในรถ มีข้อตกลงบางอย่างที่ไม่ค่อยโปร่งใส เงินที่ได้จากผู้โดยสารถูกนำส่ง แต่ตัวเลขสุดท้ายไม่เคยตรงกับความจริง คุณผู้ชมครับ ฟังแล้วขนลุกไหม นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะ นี่คือเงินบริจาคจากประชาชน เงินที่เต็มไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์ แต่กลับมีคนตั้งคำถามว่ามันอาจถูกโกง ถูกกิน ถูกหักหลังศรัทธา ลองคิดดูสิครับ คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราอาจมีแค่เหรียญ10 บาท แบงค์20 แต่ก็อยากทำบุญ อยากช่วยวัด อยากช่วยผู้ป่วยที่ต้องการกำลังใจ แต่ถ้าเงินเหล่านั้นไม่ได้ไปถึงปลายทาง แล้วไปตกอยู่ในมือใคร นี่คือการหักหลังที่โหดร้ายที่สุด เพราะมันไม่ใช่การโกงเงินธรรมดา แต่มันคือการโกงศรัทธาของผู้คน ผมอยากถามทุกคน ถ้ามันเป็นเรื่องจริง คุณจะยังกล้าหย่อนเงินใส่กระปุกบุญอีกไหม ตอนนี้สิ่งที่สังคมรอคอยคือคำชี้แจงจากวัดพระบาทน้ำพุ รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องในโครงการนี้ทั้งหมด เพราะถ้าไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน เรื่องนี้อาจบานปลายกลายเป็นวิกฤตศรัทธา ถามตรงๆเลยนะ วัดรู้เรื่องนี้ไหม มีการตรวจสอบเส้นทางเงินหรือเปล่า หรือปล่อยให้มีการหักหัวคิวบุญ โดยไม่สนใจความจริง ลองมาวิเคราะห์กันแบบตรงไปตรงมา โครงการแบบนี้ต้องมีระบบเก็บเงิน นับเงิน ส่งเงินเข้าวัด แล้วใครเป็นคนตรวจสอบ เงินสดเป็นสิ่งที่โปร่งใสยากที่สุด หากไม่มีเอกสาร ไม่มีใบเสร็จ ไม่มีการตรวจสอบ มันคือช่องโหว่ที่เปิดให้ใครบางคนแอบกินกลางทางได้ง่าย ๆ และถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่กระทบชื่อเสียงวัดพระบาทน้ำพุเท่านั้น แต่มันกระทบต่อศรัทธาพุทธศาสนาในภาพรวมด้วย เงินจากกระปุกบุญเข้าบัญชีใคร มีใครตรวจสอบได้ไหมว่าเงินทั้งหมดไปถึงวัดจริงหรือไม่ ถ้าแท็กซี่ออกมาแฉ แล้วคนอื่นที่เคยตั้งกระปุกในรถล่ะ เจอแบบเดียวกันหรือเปล่า ในยุคของคนรุ่นใหม่นะครับ คือกลุ่มที่ตาสว่างและไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ทุกอย่างต้องโปร่งใส ต้องตรวจสอบได้ ถ้าวัดหรือองค์กรศาสนาใดๆ ใช้ชื่อเสียงมาหากินกับศรัทธาประชาชน คนรุ่นใหม่พร้อมจะลุกขึ้นตั้งคำถามทันที เพราะพวกเขาไม่ได้ศรัทธาแบบหลับหูหลับตาอีกต่อไปแล้ว แต่ศรัทธาพร้อมตรวจสอบ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ถ้าเรื่องนี้ไม่โปร่งใส ไม่รีบชี้แจง ไม่รีบตรวจสอบ ไม่รีบแก้ไข วัดพระบาทน้ำพุอาจจะเสียศรัทธาครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งมา และถ้าเป็นแบบนั้นจริง จะโทษใครไม่ได้นอกจากคนที่หักหลังศรัทธา ข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ มันคือการทดสอบความโปร่งใสของวัด และเป็นการทดสอบว่าศรัทธาประชาชนยังถูกให้ความสำคัญอยู่หรือเปล่า เงินทุกบาทที่ประชาชนหย่อนใส่กระปุกบุญ ไม่ใช่แค่แบงค์ ไม่ใช่แค่เหรียญ แต่มันคือหัวใจของคนที่เชื่อว่าบุญจะไปถึงผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ ถ้ามีใครบางคนขโมยบุญไป เขาไม่ได้แค่โกงเงินเท่านั้น แต่เขาโกงศรัทธาทั้งประเทศ